การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับ ทีมชาติไทยของเรานะครับเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับไปสามต่อสองเซตนะครับสุดมันนะครับที่อาคารชาติชายฮอนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกรอบรองชนะเลิศนะครับ ซึ่งรายชื่อผู้เล่นนะครับหกคนแรกของทีมชาติไทยนะครับก็ได้แก่พรพันธ์เกิดป่าธนัชชาสุขสดนะครับทัดดาวนึกแจ้งชัชชุอรโมกศรีอัชราพรคงยศหัตถยาบำรุงสุขแล้วก็ตัวรับอิสระนะครับปิยนุชแป้นน้อยนะครับผลปรากฏว่าการแข่งขันนะครับทีมชาติไทยของเรานะครับก็เอาชนะไปสามต่อสองเซตนะครับด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบและสิบห้าต่อสิบนะครับทีมสาวไทยนะครับผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับได้เป็นสมัยที่สามนะครับซึ่งจะพบกับทีมชาติจีนนะครับวันที่หกกันยายนเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับในวันนี้แล้วก็ทีมชาติไทยของเรานะครับก็ยังผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะครับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับสองพันยี่สิบห้าได้อีกด้วยนะครับซึ่งผลจากการชนะทีมชาติญี่ปุ่นในนัดนี้นะครับทีมชาติไทยของเรานะครับก็เก็บคะแนนเพิ่มนะครับบวกไป เก้าจุดสี่เจ็ด คะแนนนะครับอยู่ที่ สองร้อยจุดสามหนึ่ง คะแนนนะครับรั้งอันดับสิบสี่ของโลกนะครับซึ่งชัยชนะนัดนี้นะครับก็เป็นชัยชนะที่ กระหึ่มเอเชียนะครับ สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเป็นอย่างมากนะครับแต่วันนี้นะครับเราไปดูความคิดเห็นนะครับของชาวเวียดนามนะครับที่ทราบว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับเอาชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นนะครับสกอร์สามต่อสองเซตนะครับไปดูความคิดเห็นแรกนะครับฮูเล่ไทยนะครับ เป็นผู้นำ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ประเทศไทยนะครับเข้าแข่งอย่างมั่นใจขณะที่เราหมดสปิริตต่อทีมชาติจีนนะครับตั้งแต่ต้นครึ่งแรกกัปตันของฉันมีแก้มแดงลิปสติกสีแดงเหมือนเจ้าสาวนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนี่มันเจ๋งมากนะครับความคิดเห็นถัดไปนะครับอันนี้เป็นการให้กำลังใจทีมชาติเวียดนามนะครับตามประสบการณ์และความชำนาญเวียดนามได้ที่สี่นะครับ ก็คือมันยากเกินไปนี่ก็คือได้ที่สี่สุดยอดแล้วนะครับภูมิใจกับสาวดาวทองขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆในศึกที่เหลืออยู่นะครับซึ่งวันนี้ทีมชาติเวียดนามนะครับก็จะชิงที่สามนะครับกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับความปรารถนาของคุณเป็นจริงนะครับความคิดเห็นถัดไปฮอตพอตไทยจะพบกับฮอตพอตจีน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันคิดว่าญี่ปุ่นชนะแต่กลับกลายเป็นคนแพ้ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ จงใจหลีกเลี่ยงญี่ปุ่นแต่ล้มเหลวนะครับความคิดเห็นถัดไปนะครับ ดังนั้นญี่ปุ่นแพ้ประเทศไทยฉันไม่เคยเห็นมัน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ไม่ช้าก็เร็วพักผ่อนเพื่อสุขภาพ ญี่ปุ่นแข็งแรงกว่าฉัน อันนี้น่าจะหมายถึงเวียดนามนะครับ ซึ่งเวียดนามกับญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเจอกันในวันนี้นะครับ ความคิดเห็นถัดไป เวียดนามจะชนะญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้แน่นอน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันประหลาดใจประเทศไทยชนะญี่ปุ่น สามต่อสอง เซต ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ประเทศไทยชนะญี่ปุ่น ประเทศไทยโคตรเท่ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เป็นความคิดเห็นที่เชิงลักษณะเปรียบเทียบนะครับ เวียดนามก็กินไก่แบบนี้แหละ แต่ยังไม่กินไก่ไทยมา สามสิบ ปี แต่ยังปากใหญ่เหมือนเดิม มีความคิดเห็นที่มาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ ประเทศไทยมาถึงระดับโลก เจอทีมชาติไทยอดกิน เวียดนามยังวิจารณ์ประเทศไทย แล้วก็มีความคิดเห็นที่มาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ เราเพิ่งชนะรอบสุดท้ายของสโมสรของประเทศไทย ลีกสุดท้ายและยังไม่ชนะทีมชาติของพวกเขา แล้วก็มีความคิดเห็นที่มาตอบกับความคิดเห็นนี้นะครับ ชนะหนึ่งนัดก่อนสโมสรไทย คิดว่าชนะทีมชาติไทยยังแยกไม่ออกเลย สโมสรกับทีมชาติ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ โอ้ย พอเห็นญี่ปุ่นเล่นดี แต่ตอนนี้ฉันเห็นคะแนนแล้ว ประเทศไทยชนะ ฉันแปลกประหลาดใจมาก สำหรับความคิดเห็นนะครับของแฟนๆกีฬาชาวเวียดนามนะครับ เมื่อทราบว่าทีมชาติไทยของเรานะครับ ชนะทีมชาติญี่ปุ่นด้วยสกอร์ สามต่อสอง เซตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้รวบรวมความคิดเห็นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ขอบคุณมากครับ